แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ ผมสั่งเป็นแฮมนะครับ แล้วก็อากาศตอนนี้ถือว่า
นานๆทีจะเข้า
ตอนนี้อยู่ที่ Canada มาได้ประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะครับ ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ และก็เรื่องของอาหารนะครับ อย่างตอนนี้คือฝนมันตกไง คือมันเป็นช่วงฤดูใกล้ฤดูหนาวแล้วฝนก็จะตกเยอะหน่อย ผมก็มีร่มที่ซื้อที่นี่ที่มันจะแข็งแรงกว่าที่ไทยเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีเป็นเสื้อกันฝนที่สามารถกันหนาวได้ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เป็น waterproof ครับ คือกันน้ำกันหิมะได้นะครับ คืออยู่ที่นี่นี่ต้องปรับตัวระดับหนึ่งเลย เพราะว่าสภาพอากาศที่เนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายมากกว่าประเทศไทย คือประเทศไทยว่าเราเนี่ยมันมีแต่อากาศร้อนนะกับฝนตกเนาะ เออ และอีกสามวันข้างหน้าเนี่ยผมก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลย คือเราไม่ได้เรียนหนังสือมาประมาณสองปีแล้วอะ ตั้งแต่เราเรียนจบมหาลัย หลังจากเรียนจบผมก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรเกี่ยวกับการเรียนอีกเลยอะ เออ จนนี่จะต้องกลับมาเรียนหนังสืออีกแล้วนี่ก็แบบโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลย คือเขาส่งตารางเรียนมาให้แล้ว ส่งเมล welcome มาแล้ว แล้วก็เมื่อวานเนี่ยไป survey โรงเรียนมาแล้ว ไปดูว่าเออโรงเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคอร์สเรียนที่ผมลงเรียนก็คือ Diploma of Data Analysis โปรแกรม Co-op ที่ Greystone College Vancouver นะครับ ก็คือมันเหมือนกับเป็นโรงเรียนของเอกชนนะครับ สำหรับโปรแกรม Co-op เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ช่วงครึ่งแรกครับประมาณ ยี่สิบ week แรกเนี่ยเราจะเรียนเป็น Academic นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาเลคเชอร์ทั่วไปเรียนในห้อง แล้วก็อีก ยี่สิบ week ต่อมาเนี่ยของโปรแกรม Co-op เนี่ยจะเป็นฝึกงาน ก็คือเราจะได้ไปสัมภาษณ์งานจริงๆ แล้วไปส่งเรซูเม่จริงๆ แล้วก็ไปฝึกงานของที่เราเรียนมาเป็น Data Science จริงๆ และกฎหมายของ British Columbia นะครับ ก็เด็กฝึกงานทุกคนต้องได้รับเงินด้วยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าโอเค ผมเลือกถูกที่มากก็คือได้ทั้งเรียนได้ทั้งฝึกงานแล้วก็ได้ทั้งเงินนะครับ ผมมาเรียนต่อที่ Canada นี่ผมสมัครผ่านเอเจนซี่ที่ไทยนะครับ ซึ่งเอเจนซี่ที่ผมเลือกเนี่ยก็คือ ไอ ดี พี Education Thailand นะครับ ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่เขาดูแลเรื่องของการเรียนต่อต่างประเทศอยู่แล้ว เขามีหลากหลายโปรแกรมให้เราเลือกหลากหลายประเทศให้เราเลือกนะครับ ผมลองไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของเขาอ่ะมีแต่ประเทศชั้นนำในเรื่องของการเรียนการทำงานทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็เลยเลือกที่นี่เป็นเอเจนซี่คอยดูแลผมนะครับ และเท่าที่ผมทราบมานะครับ คือ ไอ ดี พี เนี่ยเขาเป็นศูนย์สอบ ไอ เอลส์ ด้วยนะครับ รู้สึกว่าเออครบจบในที่เดียวเลยเนาะ แล้วก็พี่ที่ดูแลผมในเรื่องของการทำเอกสารวีซ่ามาเรียนต่อที่ Canada เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจและก็ professional มากๆเลย คือเขาดูแลผมตั้งแต่วันแรกที่ผมสมัครยันปัจจุบันเนี่ยเขายังทักมาถามผมเลยว่าเออเป็นไงบ้างกับการอยู่ Canada นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าโอเค ผมเลือกถูกที่มากๆเลย คือผมสามารถผ่านวีซ่า เอส ดับเบิลยู วัน หรือวีซ่า Study and Work ภายในรอบเดียวนะครับ เออเสร็จวีซ่าภายในรอบเดียวนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ก็รู้สึกว่า เออมันตื่นเต้นระดับหนึ่งเลยนะ คือแบบเราไม่ได้เรียนคลาสกับชาวต่างชาติมา เกือบ สิบ ปีแล้วมั้ง ล่าสุดที่ไปก็คือไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เมืองแอชบาร์ตันประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ตอนนั้นคือยังอยู่ม หนึ่ง อยู่เลยอะ ยังเป็นเด็กที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอยู่เลย แต่ตอนนี้เราโตแล้วไง เรา รู้สึกโอ้โห มัน จะเป็นประสบการณ์แบบไหนแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยเดินทางมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปทำกับข้าวกินด้วยตอนนี้หิวมาก นี่คือบรรยากาศหกโมงครึ่งนะครับ มันมืดมากๆ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับผม วันที่เปิดเรียนวันแรกนะครับ
เปิดเช้าวันใหม่ด้วยบรรยากาศฝนตกอันชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์สาย อาร์ ห้า เพื่อที่จะเข้าไป downtown กัน โดยใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที และหลังจากที่เราถึง downtown เนี่ย เราก็จะเดินไปอีกประมาณ ห้า นาที ก็จะถึงโรงเรียนแล้วนะครับ
สวัสดีเช้าวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาถึงที่โรงเรียน Greystone College Vancouver เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมมาถึงก่อนเวลาเริ่มเรียนเกือบชั่วโมงเลยนะครับ พอดีกะเวลาผิดพลาดนิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้ข้างนอก ฝนตกค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะครับผม
มาถึงโรงเรียนเร็ว บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อย และนี่ก็คือบรรยากาศการลงทะเบียนเปิดเรียนวันแรกนะ
Or I just want to describe it for some, so then this will lead to what document should be used and how long and how, you know, and so on.
เนื่องจากเป็นวันเปิดเรียนวันแรก ก็จะเลิกเรียนเร็วเป็นพิเศษ ซึ่งผมก็วางแผนไว้ว่าหลังจากเรียนเสร็จเนี่ย ผมจะไปเดินเล่นที่ Stanley Park สักหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Stanley Park นะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าสวนลุมบ้านเรานี่น่าจะหลายเท่าอยู่เหมือนกันนะครับ มันอยู่ทางตอนเหนือของ downtown Vancouver ก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็เลิกเรียนเร็วแล้ววันนี้เลิกเรียนเที่ยงก็มาเดินเล่นสักหน่อยเพราะว่ามันนั่งรถเมล์มาไม่ยากด้วยแบบแป๊บเดียวก็ถึงนะฮะ ผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะเดินอยู่แถวนี้สักประมาณชั่วโมงนึงแต่ไม่รู้ว่าจะเดินทั่ว park หรือเปล่าเพราะ park มันใหญ่มากแล้วก็อากาศตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่หนาวไม่ร้อนเกินไปนะครับ คือลมมันแรงๆเห็นปะด้านหลังนี่ต้นไม้แบบพัดปลิวไปหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของสวนนี้มาให้ชมนะ คือสวนนี้มันใหญ่และมันสวยมากๆเลย
เป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่มากๆ และวันที่ผมมาเนี่ยก็ลมแรงสุดๆไปเลย